สวัสดีแฟนบอลมวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรทราคาช่วงโค้งสุดท้ายเป็นอย่างไรเราจะทราบกันตรงนี้ และก็ผลการโหวตจากผู้คนส่วนใหญ่ที่ซื้อ PPV แล้วเนี่ยเขาโหวตว่าใครจะชนะกัน เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันในคลิปนี้นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามถือว่าเป็นการดูทัศนะความคิดเห็นของผู้คน แล้วก็ทัศนะความคิดเห็นของผมในช่วงโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเปรียบเทียบสถิติคร่าวๆนะครับในศึกนี้ ศึกนี้ครับ ONE หนึ่งเจ็ดสอง ชกกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชกกันที่ประเทศญี่ปุ่น มวยเริ่ม สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ก็ก่อนมวยช่องเจ็ดชกครึ่งชั่วโมง เริ่มกันที่คู่เอกแล้วกันนะครับ ฟลายเวท คิกบ็อกซิ่ง รถถังจิตเมืองนนท์เจอทาเครุเซกาวะครับ กดเข้าไปที่สถิติครับ คู่นี้ผมก็กดทายผลไปแล้วแหละ ผมกดไปว่ารถถังจะชนะคะแนนนะครับ และก็เรื่องของผลการโหวตมวยคู่นี้นะครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็โหวตไปที่รถถังเช่นเดียวกันครับ ในขณะที่มีแค่เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ซื้อ PPV เนี่ยเขามองว่าทาเครุจะชนะ แล้วก็การตัดสินครับ ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์ว่าเป็น เค โอ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เปรียบเทียบมวยคู่นี้ครับ รูปร่างช่วงชกพอๆกัน ต่างฝ่ายต่างก็สูงที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร รถถังครับ ยี่สิบเจ็ด ปี อายุน้อยกว่านะครับ ทาเครุอายุ สามสิบสาม ปี แต่สถิติคิกบ็อกซิ่งของทาเครุนั้น ยาวเหยียดเจียดบรรจงครับตรงนี้ครับ สี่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  นะครับ โอ้โห ถือว่ามาโหดๆเลย เชี่ยวชาญคิกบ็อกซิ่งครับ ทาเครุ รถถังก็เชี่ยวชาญมวยไทย แต่ว่าถ้าเป็นสถิติแพ้ชนะต่อเนื่องครับ ทั้งคู่ก็จะเป็นแนวแนวนี้ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมาย เพราะว่ามันไม่ได้บันทึกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ คู่นี้ก็หลายคนมองไปที่รถถังจิตเมืองนนท์นะครับ แล้วก็ขยับมาที่คู่ตะวันฉายกับมาซาอากินะครับ ปิดคู่นี้ก่อน ปึ๊บ อ่ะ นี่ครับ รุ่นเฟเธอร์เวทคิกบ็อกซิ่งชิงแชมป์โลกเฉพาะกาล ตะวันฉายกับมาซาอากิครับ ดูเปอร์เซ็นต์ครับ โหดเหลือเกิน ตะวันฉาย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาซาอากิโนอิริ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็คาดการณ์ถึงตะวันฉายจะชนะ เค โอ หรือ ที เค โอ ไป แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะหลายคนมองว่ายกที่สามจะเป็นยกเผด็จศึกของตะวันฉายครับตรงนี้ แล้วก็สถิติรูปร่างช่วงชกครับ ตะวันฉายสูงกว่าอายุน้อยกว่าครับ นี่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เขาดูว่าเด่นกว่าระยะความยาวแขนจากปลายนิ้วของตะวันฉายที่วัดก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ก็คือช่วงชกยาวใช้ได้เลย สถิติการชกการผ่านชั่วโมงบินต่างๆนานามาตะวันฉายเยอะกว่านะครับ เพราะกำศึกมาตั้งแต่เด็กครับ นี่คือสถิติต่างๆนานานะครับ อาจจะไม่ได้สำคัญมากอย่างที่บอก แล้วก็เรทราคาของตะวันฉายกับมาซากินะครับ ตะวันฉายต่อมาซากิที่ สามสิบห้าหนึ่ง นะครับ นี่ดูหน้าครับ ต่อเขา สามสิบห้าหนึ่ง ครับ ราคาก็เลยแพงมากๆ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ออกมาก็ตามราคานะครับ โอเค กดปิดไว้ปุ๊บ มาดูคู่ซุปเปอร์เล็ก กับนาบิลกันบ้างอ่ะอย่าพึ่ง catchweight คิกบ็อกซิ่ง คู่นี้ระหว่างสุริยะเล็กพอเย็นยิ่งกับริวเซอิครับ คู่นี้คนที่เป็นต่อนะครับก็คือสุริยะเล็กครับ สุริยะเล็กออกมาเป็นต่อริวเซอิที่ราคา สามสอง ครับนักชกไทยของเรา สถิติการชกของมวยคู่นี้แล้วก็การทายผลครับหลายท่านทายไปที่สุริยะเล็กพอเย็นยิ่งนะครับแต่ว่าแอดมินมองว่าเอ้ยก็น่าเป็นห่วงอยู่ถ้าไม่ได้ทุบนับน็อกนะครับก็ต้องมาดูความแข็งแกร่งแข็งแรงของริวเซอิกันไปเปรียบเทียบ ก็เราเนี่ยกระดูกแข็งโป๊กครับยี่สิบแปดปีส่วนเขาดีกว่าเราตรงส่วนสูงดูนะครับหนึ่งร้อยหกสิบต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับเขาสูงกว่าเขาอายุน้อยกว่าและก็เชี่ยวชาญในคนละกติกาแล้วกันนะครับเรามวยไทยแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ขึ้นว่าริวเซอิเชี่ยวชาญอะไรนะครับ โอเค ประมาณนี้ สุริยะเล็กเป็นต่อ สามสอง ครับมาดูซากาเรียเอลจามารีกับฮิว ฮิวฮิวาตะครับ ปึ๊บ ก็โอกาสแพ้ชนะคู่นี้นี่เป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ ฟังราคาก่อนนะครับ ราคา คู่นี้ฮิวอ่ะเป็นต่อที่ ต่อแพงครับ ต่อแบบทำไมมันแพงจังเลยคู่นี้ ต่อแพง สามสิบห้าหนึ่ง ครับฮิวฮิวตะต่อ สามสิบห้าหนึ่ง มีใครสนใจจะลองไหมครับแล้วก็กติกาคู่นี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคิกบ็อกซิ่งด้วยแหละในความที่ซากาเลียเอจามารีแกเป็นมวยบู๊มวยหมัดนะครับถ้าเป็นนวมเล็กเนี่ยอาจจะเผด็จศึกอยู่ได้แต่ว่าฮิวแกฟอร์มดีด้วยแหละครับประเด็นอาจจะเป็นที่ตรงนั้นครับสถิติของฮิวเนี่ย ก็ชนะมา สองครั้งก็คือนี่ฮะ ชนะ มิรันดามานะครับแล้วก็ชนะยูเซฟมาคือชนะทั้งสองไฟเลยในขณะที่ฟากฝั่งของคู่ชกอย่างทางซากาเรียเนี่ยเขาอาจจะดูว่าฟอร์มไม่ค่อยได้ดีมากนักคือแพ้นะครับแพ้โยฮันเอสตูปินานแพ้อาลีฟแล้วก็ถ้าชนะก็ย้อนกลับไปชนะทองพูนตรงนี้นั่นแหละครับ โอเคนะครับส่วนตัวคู่นี้ก็ ครบยกก็ฮิวกินได้แต่ว่าทุบน้ำน็อกก็ต้องไปที่ซากาเรียครับมาลองดูนะครับ ยอดเหล็กเพชรกับชิมอนล่ะครับ ราคาเป็นยังไง คู่นี้ครับ ยอดเหล็กเพชรก็เป็นต่อเหมือนกันยอดเหล็กเพชรออกมาเป็นต่อที่ราคา ห้าสี่ ครับ ยอดเหล็กเพชรต่อ ห้าสี่ ยอดเหล็กเพชรเนี่ยโอกาสชนะสูงเลยหลายคนมองว่า เค โอ ด้วยซ้ำอันนี้คือเป็นผลโหวตจากคนที่ซื้อ พี พี วี นะย้ำว่าคนที่ซื้อ พี พี วี คนที่ไม่ได้ซื้อโหวตตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็มองไปประมาณนั้นนะส่วนตัวผมมองว่าก็โอเคครับลุ้นยอดเหล็กเพชรเชียร์ยอดเหล็กเพชรกันไปครับแต่ว่าถ้ารูปเกมยาวๆครบยกแล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้เนี่ยอาจจะเสร็จชิมอนที่การที่เราแพ้คะแนนก็ได้เพราะว่าไปดูสถิติการเปรียบเทียบ ส่วนสูงครับเขาได้ช่วงชก แล้วก็เขาสดกว่านะครับแล้วก็ถนัดมวยไทยเหมือนกันครับมาดูว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยจะเสริมอาวุธอะไรเข้าไปไล่ทุบได้ไหมในราคาที่เป็นต่อไม่แพงมากครับ ก็วัดดวงอะไรประมาณนี้เหรอยอดเหล็กเพชรสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองคู่ต่อสู้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เปอร์เซ็นต์แพ้ชนะหลายคนโหวตยอดเหล็กเพชรชนะ เค โอ หรือ ที เค โอ ไปเลยนะครับโหดจริงๆอาเดียลีนะครับกับทางทาเคฮารุ คู่นี้ครับ อาเดียลีอยู่แล้วครับ สด นะครับสดจะบทเก่าไม่ต้องมารอดูเปรียบเทียบช่วงชกก็ไปที่อาเดลีสูงกว่าอายุน้อยกว่าในขณะที่การต่อสู้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครับคู่นี้ก็เลยเป็นสิ่งที่มองว่ามวยสดเนี่ยน่าจะบทเก่าไปได้ อาเดียนต่อแพงเหมือนกันนะครับคู่นี้ อาเดียนเนี่ยต่อราวๆสักสามสิบประมาณสัก สิบห้าหนึ่งได้ครับ สิบหนึ่ง สิบห้าหนึ่งราวๆนี่เลยต่อแพงอยู่ มาดูคู่นี้ครับ แบนตัมเวทคิกบ็อกซิ่ง จอห์นลินิเคอร์กับฮิโรกิอากิโมโตะ โอ้ดูทายผลนะครับ เอฟ ซี จอห์นแกเยอะนะครับจอห์นชนะ เค โอ นะครับแต่จริงๆผมก็ยังมองฮิโรกินั่นแหละครับก็อย่างที่บอกนะเราก็ดูเฉยๆว่าความคิดเห็นของคนเขาเชียร์ไปทางไหนยังไงกันฮิโรกิถ้าครบยกน่าจะกินได้แล้วก็ฮิโรกิเป็นต่อนะครับมวยคู่นี้ ฮิโรกิต่อประมาณ แต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับราคาดีอยู่พอสมควร ฮิโรกิเนี่ยต่ออยู่ที่สองหนึ่งสามหนึ่งได้นะครับสำหรับทางฮิโรกิอากิโมโตะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ ก็ต้องรอดูครับถ้าไม่โดนทุบนับน็อกเนี่ยน่าจะต้านไหวแต่ว่าถ้าจอนมาแบบหนักๆเลยนะครับมันจะเป็นยังไงเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราดูกันนะครับความได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงชกความได้เปรียบนะครับในเรื่องของความสดอะไรต่างๆนานาเนาะมันก็มาอยู่ที่ทางฮิโรกิหมดเลยครับ คู่นี้ฮิโรกิต่อ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ได้ครับ มีไลท์เวท เอ็ม เอ็ม เอ เอดูอาร์ตพลยังเจอชินยะอาโอกิครับ คู่นี้ หลายคนก็โหวตไปที่ชินยะอาโอกินะครับแล้ว rate ล่ะเป็นยังไง rate ตามคนโหวตไหม rate เปิดมา ชินยะต่อ สามหนึ่ง นะครับ ก็ตามคนโหวตครับ ชินยะอาโอกิต่อ สามหนึ่ง สูงกว่าได้เปรียบช่วงชกเยอะเลยนะครับได้เปรียบระยะแขนจากปลายนิ้วคือได้เปรียบนะครับแล้วก็คู่นี้เป็นอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเท่ากัน อ่า วูซูซานต้าเจอ บี เจ เจ เกมล็อกลัดก็น่าจะไปที่ชินยะอาโอกิครับ โอ้ my god นารากะโยชินาริกับรักเอราวัน ไปดูคนโหวตกันนะครับ ตึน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 ป้าบ นี่ฮะอ่าคนไทยซื้อ พี พี วี เยอะไงเจอแน่นารากะ ราคาเป็นยังไงครับคู่นี้รักกับนารากะ นารากะต่อ ห้าหนึ่ง ครับหลายคนก็มองไปที่ เค โอ หรือ ที เค โอ แล้วกันครับรักเอราวันชนะ ที เค โอ ได้อ่าจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ ต้องรอติดตามนะครับแล้วก็หลายคนมองไปที่ยกที่สองนะครับอาจจะน็อกกัน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย รักอายุน้อยกว่าช่วงชกอะไรต่างๆนานาเท่ากันครับแล้วก็สถิติประมาณนี้เลยครับ ขอเชียร์รักครับคู่นี้แฟนมวยชาวไทย มารัดกับคาอิโตะโอโนะกดดูสถิติก่อนนะครับปึ๊บโอ้โห แล้วต่อแพงแค่ไหนครับถ้าเป็นแบบนี้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมารัตเนี่ยตามที่แฟนมวยเชื่อถือ มารัตเป็นต่อที่ราคา เจ็ดหนึ่ง ครับ มารัตต่อ เจ็ดหนึ่ง นะครับคู่นี้ก็ต่อแพงใช้ได้แต่ว่าก็ก็สมราคาครับเพราะว่าเขาก็ดีกรีแล้วก็มีความดังในญี่ปุ่นมีความน่าเชื่อถือในญี่ปุ่นด้วย เพชรจีจ้ากับคานะครับคู่นี้ก็ไปที่เพชรจีจ้าครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คานะมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้ต่อกันแพงเหลือเกินหรือว่าโหวตกันแบบสุดใจเลยโหวตสุดใจขาดดิ้นเลยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราได้เปรียบอะไรบ้างครับเลื่อนลงมาดูครับ อายุน้อยกว่าสดกว่าครับ ช่วงชกส่วนสูงเท่ากัน ก็อายุน้อยกว่าสิบปีได้เลย คู่นี้ราคาที่เปิดออกมาเพชรจีจ้าต่อ สามสิบห้าหนึ่ง นะครับ สามสิบห้าหนึ่ง นะครับฟังไม่ผิดใครชอบเพชรจีจ้าต่อ สามสิบห้าหนึ่ง โจนาธานดีเบลล่ากับ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวครับ กดนะครับสถิติ ปืบโอ้โหนี่ฮะคนไทยครับ ก็ต้องกดไปที่ สาม เอ อยู่แล้วครับ สาม เอ แต่ว่าถ้าใครสังเกตเห็นนะไอ้ลูกติ๊กลูกศรตัวเนี้ยผม กดติ๊กคนชนะนะครับ แล้วก็ที่ผมเห็นเขียวๆตัวเนี้ยคือผม กดติ๊กว่าจะครบยกหรือ เค โอ อ่ะผมบอกเป็นไกด์ไว้ก่อนเผื่อใครย้อนดูนะว่าผมแบบชอบใครนะผมอาจจะไม่ได้บอกนะแต่ว่าผมกดไปหมดทุกคู่แล้วนะครับ อ่าผมกดไปหมดแล้วนะอย่างนี้ผมกดไปแล้วนะครับอย่างนี้ผมกดอ่าเพชรจีจ้าเนาะอันนี้ผมก็กดไปว่าครบยกเนาะโอเค ราคาล่ะ ลืมเลย ราคาคู่นี้ โจต่อเราที่ โอ้ต่อห้าสี่เท่านั้นเอง ต่อไม่แพงนะครับ โจต่อห้าสี่ต่อสามสองครับ อาเดรียโนโมราเอสเจอกับทางยูยะวากามัตสึ ปืบ ก็มองไปที่อาเดโนโมราเอสครับ แล้วก็มาดูสถิติตรงนี้ครับอาเดโนสูงกว่าอ่าแต่ว่าระยะเอื้อมของมือเนี่ยก็อาจจะเบี่ยงเบี่ยงไปที่ทางยูยะนิดนึง อายุอานามก็ ถือว่าได้เปรียบในเรื่องของอายุน้อยกว่าครับยูยะแล้วก็เป็นเจ้าบ้านด้วยแต่ว่า พื้นฐานนะครับการต่อสู้เนี่ยกระดูกประสบการณ์ก็ไปที่อาเดโนโมราเอสครับ แล้วก็อาเดโนโมราเอส จะต่อแพงแค่ไหน อาเดโนโมราเอสต่อที่ ห้าหนึ่ง นะครับนี่ดูหน้าไว้ครับต่อ ห้าหนึ่ง แล้วก็มาครับ ซูเปอร์เล็กกับนาบิล แบนตัมเวทมวยไทยชิงแชมป์โลก กดเข้าไปครับตุ๊บ ทายผลนะครับผมทายไปแล้วนะครับ ผู้คนอื่นจะมองยังไงครับ อ่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแฟนมวยชาวไทยส่วนใหญ่มองซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเอาชนะ เค โอ หรือ ที เค โอ นาบิลอานานไปได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าเป็นการตัดสินแล้วก็นาบิลจริงๆถามว่าก็ตัดสินไปงั้นเลยครับ แต่ว่ามองเกมว่า นาบิลอาจจะโดนซุปเปอร์เล็กสอนมวยอีกภาคไหม อันนี้ ก็น่าคิดเหมือนกันต้องมาดูว่าจะต้านยกแรกกันยังไงต้องดูนะครับคู่นี้จะดูได้ตั้งแต่ยกแรกเลยว่าใครดีกว่าใครนะครับ ในส่วนใครที่อาจจะซีเรียสหรือดูมวยแล้วเครียดไปหน่อยก็ค่อยๆทำใจนะครับมวยคู่นี้ระวังเป็นลมนะครับ ถ้ามีคนแพ้คนชนะขึ้นมาระวังรับไม่ได้นะใจเย็นๆนะเปรียบเทียบกับนาบิลได้เปรียบทุกอย่างเลยครับส่วนสูงแต่ว่าเสียเปรียบในเรื่องของประสบการณ์ดูประสบการณ์การชกสิครับนี่ฮะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ นาบิลเนี่ยแค่สามสิบเก้าเองชกห่างกันเป็นร้อยเลยครับสถิติชนะครับอย่างเดือดครับชนะรวดเลยครับนี่ฮะ แล้วก็จำนวนการปิดเกมต่างๆนานาถ้าเปรียบเทียบกันทั้งคู่นะครับนาบิลเนี่ยจะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์การปิดเกมที่มากกว่าอยู่ ด้วยความที่ชกชกน้อยกว่าก็เลยเป็นงั้นแหละ เปอร์เซ็นต์การออกอาวุธที่ผ่านๆมานะครับ การโจมตีเนี่ยซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะเป็นมวยที่ออกอาวุธขยันเยอะกว่านะครับเราดูตรงนี้ครับแปดร้อยแปดสิบสามครับในขณะที่นาบิลการออกอาวุธเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าเท่านั้นอ้าวครับ ถือว่าสูสีดูดีครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่เชียร์แล้วกันครับคู่นี้ใครชนะมันก็น่ายินดีกับทั้งคู่อยู่แล้วครับและนี่ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่คุณได้รับรู้ไปในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ผมชอบคนไหนบ้างนะครับหรือว่าผมเชียร์คนไหนบ้างแล้วก็ราคาต่อรองล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปครับ